สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ก็ดูได้เป็นแนวทางเช่นเดียวนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันทุกครั้งว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไปไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ขอได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปของชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์นี้คงจะเป็นเรื่องงานเรื่องทำมาหากินกันเป็นหลักใหญ่เพราะท่านจะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนมากหน้าหลายตาหรือถ้าจะมากกว่านั้นก็คงจะมีเกณฑ์การพบปะกับคนต่างชาติต่างภาษาหรือมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศอาจจะด้วยการเจรจาเรื่องธุรกิจบางอย่างบางท่านอาจจะไปติดต่อในเรื่องการทำงานหรือบางท่านไปเพื่อศึกษาเล่าเรียนก็ได้เช่นกันครับซึ่งก็จะมีแนวโน้มที่จะมีความสำเร็จและก็สะดวกดีครับ ในด้านการงานท่านที่มีงานประจำส่วนใหญ่แล้วท่านจะมีเกณฑ์ในการที่จะได้ทำงานร่วมกับผู้คนมากขึ้นหรือมากกว่าปกติที่เคยเป็นหรือเป็นการไปติดต่อประสานงานกับหน่วยงานอื่นแผนกอื่นซึ่งจะเน้นไปที่ตัวบุคคลมากกว่าตัวเนื้องานส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระถ้าท่านทำการตลาดในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตลาดใหม่หรือเพิ่มช่องทางในการกระจายสินค้าท่านจะพบช่องทางที่ดีมากในด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำช่วงเดือนนี้หลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ติดขัดบ้างแต่ก็เป็นช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับส่วนท่านที่มีช่องทางในการหารายได้พิเศษไม่ว่าจะเป็นนายหน้าหรือทางออนไลน์ก็จะมีรายได้เข้ามาพอสมควรส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระการเงินของท่านก็จะหมุนเวียนไหลลื่นดีแต่อาจจะมีรายจ่ายแบบจุกจิกบ้างก็เป็นจำนวนน้อยไม่มีผลกระทบอะไร ในด้านความรักคนที่มีคู่รักคู่ครองก็อยู่ในบรรยากาศที่ดีบางคู่อาจจะมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศและหลายคู่ก็ชื่นมื่นกันดีครับส่วนคนโสดถ้าอยู่คนเดียวมานานอยากมีเพื่อนใจอยากมีคนคุยก็ลองเปิดใจดูช่วงนี้อาจจะมีคนแวะเวียนมาหา มาให้ความสนใจท่านหลายคนก็พิจารณาเอาเองนะครับ ในด้านสุขภาพและหลายท่านก็คงจะมีสุขภาพที่ดีกันอยู่ ยกเว้นบางท่านที่มีโรคประจำตัวก็ดูแลตัวเองกันต่อไป ไปพบหมอไปพบแพทย์ตามที่นัดหมาย หรือบางท่านที่มีเวลาก็ตรวจสุขภาพประจำปีดูกันหน่อยก็ได้นะครับ ถือว่ากันดีกว่าแก้ครับ คำพยากรณ์เสริมทั่วไป ท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง หรือบางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องงาน เรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบ ก็คงจะเป็นไปในแบบปรับงานเพื่อความเหมาะสมก็ได้ ท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันจันทร์ ท่านที่ทำงานด้านบริการเสริมความงาม ท่องเที่ยวหรือประเภทเครื่องสำอาง อาหารเสริม ผ่านช่องทางออนไลน์ ก็จะมีความก้าวหน้า มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันอังคาร ท่านที่มีธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับยานยนต์ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นร้านวัสดุก่อสร้าง หรือผู้รับเหมาต่างๆ ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีครับ ท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันพุธ ท่านที่จะทำธุรกรรมเกี่ยวกับสินเชื่อ จำนำจำนองขายฝาก ขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินต่างๆ ก็จะมีการตอบรับที่ดีครับ ท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันพฤหัสบดี ท่านที่ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับต่างประเทศจะได้ผลดีมาก หรือท่านใดคบค้าสมาคมกับคนต่างชาติในเรื่องธุรกิจธุรกรรม ก็จะมีผลตอบรับที่ดีเช่นกันครับ ท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันศุกร์ท่านที่ทำงานด้านเกี่ยวกับการเจรจาต่อรอง การเป็นพรีเซนเตอร์ การโฆษณาประชาสัมพันธ์ การตลาดจัดอีเวนต์ หรือนักร้องนักแสดง ท่านก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดี มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมยกย่อง ท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันเสาร์ ท่านที่ทำมาหากินเกี่ยวกับการซื้อขายในเรื่องของบ้านที่ดิน การเช่า การเซ้งกิจการร้านค้าต่างๆ ท่านก็จะมีความสำเร็จดีในช่วงนี้ครับ ในช่วงท้ายของคำพยากรณ์นี้ ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจจากทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ